เดี๋ยววันนี้นะเราจะเอานะครับต้นผักชีนะครับที่เราเพาะไว้นะครับเอาไว้ลงกล่องนะ อันนี้เราก็ลอยน้ำมาแล้วประมาณ 10 กว่าวันนะครับ จริงๆอ่ะครบ 10 วันแล้วเราก็เอาลงได้เลยนะ แต่ว่าเราเพิ่งจะว่างนะครับเลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเอาลงแล้วนะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นรูทั้งหมด 9 รูนะ แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นผักชีเราก็ใช้ 10ถึง15 ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ถุงไว้ ถุงอันนี้คือกันน้ำรั่วนะ แล้วก็มันจะได้ใช้กล่องได้นานๆนะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นปุ๋ย AB นะ อันนี้เราใช้ถ้วยนี้ตวงเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เราจะใส่ปุ๋ย AB นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย ปุ๋ย A ปุ๋ย B ใส่ลงไป จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่น้ำนะครับ นี้เราก็เติมน้ำนะครับ ให้เกือบล้นนะครับ แต่ว่าไม่ต้องล้นนะ ให้มันมีอากาศนะครับ ช่องหายใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันต้องการออกซิเจนนะ อันนี้เราก็ใส่น้ำไปแล้วนะครับ ระดับน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใส่ประมาณนี้ก่อนนะ เพื่อให้เวลาเราวางไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้รากมันลงเข้าไปในน้ำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยปลูกนะครับ ถ้วยปลูกที่เราจะเอามาใช้กัน เราจะเอาฟองน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะ แล้วฉีกฟองน้ำที่เราเนี่ยปลูกเอาไว้นะครับ มาใส่ถ้วยปลูกเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาฟองน้ำตัวนี้นะครับ มาใส่กับถ้วยปลูกของเรา เราก็ดึงออกมานะครับ ดึงที่มันขึ้นแล้วนะ อันไหนที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ นี่มันดึงออกมานี่ นี่ จะเห็นรากเขานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราวางไปมันก็ให้มันจุ่มน้ำลงไปประมาณนี้นะ นี่นะครับ เราก็เอาใส่ลงไปนะครับ จะใส่จากตรงนี้ก็ได้ จะใส่จากตรงนี้ก็ได้นะ ใส่ลงไป นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาฝานะครับมาปิด แล้วเราก็เอาถ้วยนี้ครับใส่ลงไป แล้วก็ให้สังเกตนะครับ ให้รากเนี่ยมันอยู่เข้าไปในน้ำนะ เดี๋ยวลองเช็คก่อนว่ามันอยู่ในน้ำไหม นี่ครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยแสงที่บ้านนะครับ เราไม่พอมันก็เลยยืดนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันก็ควรที่จะลงกล่องตั้งแต่มาสัก 3 วันที่แล้วแล้วนะครับ เรายังมีกะเพรานะครับที่ยังไม่ได้ลงกล่องนะ แล้วก็ยังมีผักสลัดด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราว่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบมาลงนะครับ เพราะว่าจริงๆของผักสลัดนี่น่าจะอีกประมาณสัก 2-3 วันนี้นะครับ ก็น่าจะเอาลงกล่องได้ละ